บ้านพร้อมที่ดินไม่ถึง200,000จริงไหมเนี่ยราคาเนี้ยถามจ่าชาญดูครับผมผ่อนได้ไหมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงรบกวนจ่าช่วยตอบคำถามหน่อยครับ
ครับโครงการบ้านไร่จ่าชาญนะครับเนี่ยเห็นไหม ราคานี่ก็ไม่ถึง200,000นะครับราคา 195,000 บาทนะครับ
ได้ทั้งบ้านได้ทั้งที่ดิน
ที่ดิน ครับ
ก็คือน้ำไฟ มีให้พร้อม
มีครับ
ก็คือมันพร้อมอยู่ใช่ไหม
มันพร้อมอยู่แล้ว
โอเค ได้ข่าวว่าตามป้ายเลยป่ะดาว 29,000แล้วก็ผ่อน
ดาว 29,000
4,900
ใช่แล้วพร้อมเข้าอยู่นะดาว 29,000กำเงินมา 29,000 เข้าอยู่ได้เลย
แล้ว ได้วิวแบบนี้ป่ะดูดิ
วิวแบบนี้ครับ
ได้วิวแบบนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเหงาเดี๋ยวก็หาว่าเปลี่ยวให้โชว์ให้เขาดูหน่อยว่ามันมีบ้านเยอะเปล่ามันมีบ้านไหมมันมีคนอยู่จริงเปล่า
ใช่ ครับ
นะประมาณนั้น แล้วตรงนี้มันอยู่ที่ไหนครับจ่า
อยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
อยู่แถวแถวใกล้ๆถ้าอยากจะวัดพิกัดคร่าวๆเผื่ออยู่กรุงเทพแล้วอยากเช็ค มาที่วัดไหนดีวัด
เอางี้จับพิกัดไปที่รีสอร์ทดีกว่ารีสอร์ทบ้านไร่จ่าชาญ
รีสอร์ทบ้านไร่จ่าชาญนะ
ใช่ครับ
โอเค
มีรถตู้มาส่งด้วย
มีมาส่งหน้าแปลงเลย
มีรถตู้มาจอด
ครับ
มาพามาดูหน้าแปลง เนื้อที่เริ่มต้น
เริ่มต้นที่50ตารางวา
ก็คือ50ตารางวาเนี่ยเราได้บ้านหนึ่งหลังหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ได้บ้านหนึ่งหลังหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะฮะเอางี้ดูจากรายการนี้อ่ะฟรีถมดินให้
ถ้าดูจากช่องนี้
ช่องนี้ลูกค้าแจ้งมาด้วยนะ ฟรีถมดิน
ต้องบอกว่ามาจากช่องนี้นะ
ครับครับ
ถึงจะได้ฟรีถมดินแต่ถ้าไม่ได้บอกก็คือ
ครับ
<laughs> ถมเอาเองนะ
ถมไป แล้วก็ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโร
อ้าวนี่แหละไฮไลท์เห็นก็ถามว่าแล้วจะผ่อนยังไงล่ะ
นะครับ นี่เลย ผ่อนกับโครงการโดยตรงจดเป็นในนามบริษัท
ไปจดไปนะบริษัทเลยไม่เช็คเครดิตบูโรขอแค่มีบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ ครับ ไม่ใช่เครดิตบูโร ครับ
ละ 19,000
ดาว 29,000 พร้อมเข้าอยู่นะครับ
จัดไปครับ
แต่ว่าเงื่อนไขก็เป็นตามสัญญานะครับแล้วก็เลือกสีบ้านตามใจชอบ
อันนี้คือรองพื้นมาก่อนแล้วให้มันเลือก
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ
หาเลือกสีบ้านตามใจชอบ
น้ำไฟมีนะ
มีครับ
มิเตอร์มีไฟฟ้ามี
มีครับ ครับนะครับลูกบ้านต้องเสียค่ามิเตอร์เองนะครับแต่ระบบน้ำเราจัดการให้ทั้งหมดนะครับ
ก็คือประมาณว่าทางโครงการเดี๋ยวจะช่วยเดินเรื่องให้จน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเพราะเวลาขอบ้านเลขที่ขออะไรมันต้องเป็นชื่อของลูกบ้านอยู่แล้ว
ต้องเป็นคนที่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับให้เราดำเนินการให้ก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าคือมันต้องเป็นชื่อของลูกบ้านนะครับ
โอเคถนนสาธารณะมี
มีครับ
ไม่บอดไม่อะไรทั้งนั้นเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีพร้อมอยู่ในราคา
ไม่ครับไม่ครับ มีครับ ครับครับ
195,000 บาท
ครับ
295,000 บาทว่าจี๊ดแล้วตรงนั้นตรงนี้จี๊ดกว่า
ครับ จี๊ดกว่าเพราะว่าราคา 295,000 บาทลูกค้าโทรมาเยอะ จ่าชาญมีถูกกว่านี้ไหม ก็เลยจัดให้มีแพงกว่านี้ไหม2
อ่า
ล้าน 3 ล้านมีครับนะ300,000 400,000เราทำให้มาหมดแล้วนะครับ 500,000 600,000เราก็ทำมาให้แล้วนะครับแต่ลูกบ้าน
อ่า ได้
อีกชุดหนึ่งครับมีถูกกว่านี้ไหมผมเลยจัดให้ครับ
เออ
จัดให้เลย
ถ้างั้นขอเบอร์หน่อยครับจ่า
0863171945 หรือ add ไลน์เบอร์นี้นะ0863171945
ติดต่อตรงกับจ่าชาญได้เลยครับผมนะอย่ามัวแต่เม้นครับผมติดต่อไปเลยครับนะโอเคของดีมีจำนวนจำกัดนะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคไปละบ๊ายบาย